Nobody told me.
ก็สวัสดีครับ วันนี้จะมานำเสนองานนะผม ให้กับทุกคนที่กำลังมองหางานได้ พิจารณาดูครับว่า เราเหมาะสมกับงานตำแหน่งนี้หรือเปล่าครับผม งานที่ผมจะมาแนะนำวันนี้ก็คือ งานฝ่ายผลิตครับ ของบริษัท ซี ซี ไอ Automotive Product จำกัดครับ บริษัท CCI นี้จะเป็นผู้ผลิตน้ำยาหม้อน้ำครับผม น้ำยาเช็ดกระจก น้ำมันเบรก ในยานยนต์ทุกชนิดครับผม และกลุ่มอุตสาหกรรมทั้งหมด ทั้งในและต่างประเทศนะผม อันนี้ก็คือสิ่งที่บริษัท CCI ทำอยู่นะครับผม ทีนี้เรามาดูกันว่าไอสวัสดิการของบริษัทมีอะไรบ้างครับผม สวัสดิการของบริษัทก็มีแล้วหนึ่ง มีเงินช่วยเหลือค่าเช่าบ้านครับ เงินช่วยเหลือค่าอาหารกลางวัน เงินช่วยเหลือค่าเดินทาง กองทุนสำรองเลี้ยงชีพ ประกันชีวิตประเภทกลุ่มครับ กิจกรรมท่องเที่ยวประจำปี แล้วก็รางวัลอายุงานครบ ห้า ปี สิบ ปี สิบห้า ปี แล้วก็ ยี่สิบ ปีครับผม แล้วก็เงินช่วยเหลือกรณีฌาปนกิจนะครับผม อันนี้คือสวัสดิการนะครับผม อันนี้ก็คือสวัสดิการ ทีนี้มาดูคุณสมบัติครับผม คุณสมบัติที่บริษัทต้องการนะครับผม หนึ่งเลยครับผม เป็นเพศชายครับผม อายุตั้งแต่ ยี่สิบ จนถึง สามสิบ ปีนะครับผม วุฒิการศึกษาก็คือ มสาม ขึ้นไปนะ อ่า แล้วก็มีประวัติไม่ไม่แพ้สารเคมีนะครับผม แล้วก็สามารถใช้รถโฟล์คลิฟต์ได้ ทั้งแบบน้ำมันแล้วก็ไฟฟ้าครับผม แล้วก็มีใบรับรองการฝึกอบรมจะพิจารณาเป็นพิเศษนะครับผม แล้วก็สามารถเดินทางมาทำงานได้ด้วยตัวเองครับผม อันนี้ก็คือคุณสมบัติ ที่บริษัทต้องการนะครับผม วิธีการสมัครครับ วิธีการสมัครหนึ่งก็คือเดินมาสมัครได้ด้วยตัวเองครับผมที่บริษัท CCI ครับผม อยู่ Eastern Seaboard ซอย สองนะครับผม หรือสามารถส่งประวัติหรือว่าเรซูเม่มาได้ที่อีเมลครับผม เดี๋ยวอีเมลเดี๋ยวผมใส่เข้าไปใน ในรายละเอียดในใต้คลิปให้นะครับผม ก็ส่งไปที่คุณ ทายิดาครับผม ทายิดา T H A Y I D A dot N A M P O at C C I ขีด corporation dot com นะผมอ่าหรือสามารถส่งจดหมายสมัครงานได้ที่บริษัท CCI นะผม ก็คือเลขที่ ยี่สิบห้า หมู่ สี่ นิคมอีสเทิร์นซีบอร์ด ตำบลปลวกแดง อำเภอปลวกแดง จังหวัดระยองครับผม หนึ่งสองหนึ่งหนึ่งสี่ศูนย์ นะผมอ่า สามารถส่งได้ สามารถมาสมัครงานได้ สาม วิธีนะผม อันนี้ก็คือ ข้อมูลทั้งหมดนะผม ทีนี้เราไปดูบริษัทบ้างครับ บริษัท ซี ไอ อันนี้ก็คือหน้าตาบริษัทนะ อยู่ไม่ไกลจากถนนหลักของ Eastern Seaboard นะผม อันนี้คือหน้าตาบริษัทนะผม ถ้าดูจากภาพถ่ายดาวเทียมก็จะอยู่ตรงนี้ครับนี่ นี่ทางเข้า อันนี้จะเป็นถนนหลักของนิคมนะผม เลยไปนิดนึงก็จะเป็น Easy Plaza เนี่ย แล้วก็ตลาดตลาดลุงอ้วนครับนี่ตลาดลุงอ้วน ตลาดก็อยู่ใกล้ๆครับผมเลิกงานก็อยู่ใกล้ตลาดก็ที่พักก็มีอยู่ใกล้ๆครับผม หาได้จากแถวนี้แหละ นี่แถวนี้ก็จะมีที่พักอยู่ ก็มาทำงานไม่ไกลครับผมนี่ นี่อยู่ตรงนี้ครับ เดี๋ยวผมย่อให้ดู นี่ครับ อันนี้ก็จะเป็น จี เอ็ม เก่านะผมตรงเนี้ยบริษัท จี เอ็ม เก่าก็มา นี่อยู่ใกล้ๆตลาดอ่ะนี่ครับผม อันนี้ก็เป็นข้อมูล เบื้องต้นที่ใช้ในการพิจารณาครับผมสำหรับคนที่ต้องการสมัครงานนะผมในตำแหน่งฝ่ายผลิตนะผม ก็วันนี้ก็มีข้อมูลมาแชร์ประมาณนี้ครับผม ก็ขอบคุณทุกคนที่รับชมรับฟังอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยครับผม เดี๋ยวถ้าใครต้องการมองหางานแบบไหนก็สามารถบอกผมได้ครับผม เดี๋ยวผมลองไปหามาดูแล้วก็เดี๋ยวจะมาทำคลิปให้ดูอีกทำคลิปมาแชร์ข้อมูลให้ให้ได้ดูกันครับผมสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณทุกคนที่รับชมรับฟังครับผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะผมสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ